หรับพรีเมียร์ลีกนะคะอย่างที่รายงานกันไปแล้วว่าทาง
ครับ
CTH นั้นเขาชนะการประมูลลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่นะคะซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ปี
อืม
2013 เป็นต้นไปนะคะแล้วก็หลายคนที่ตอนนี้จับจ้องจะไปดูบอลในช่วงของพรีเมียร์ลีกใหม่เนี่ยก็คงจะต้องรอนะคะว่าตกลงแล้วแพ็กเกจที่ทาง CTH จะขายออกมาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าถ้าหาก ตอนนี้คุณอยู่กับเจ้าเดิมก็คือ True เนี่ยคุณจะดูได้เท่ากับสิ้นฤดูกาลนี้เท่านั้นนะคะแต่ว่าค่าบริการต่างๆก่อนหน้านี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะจากทางด้านของผู้บริหารในเครือของ
อืม
CTH นะคะซึ่งคนที่ออกมาเปิดเผยก็คือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของบริษัท Cable Thai Holding นะคุณวันชัยศรีสุชนนะคะบอกว่าสมาชิกใหม่ของ CTH จะคิดค่าบริการรายเดือนประมาณ 399 บาทก็จะชมรายการที่เป็นช่องมาตรฐานเนี่ย120 ช่องแต่ถ้าหากต้องการรับชมช่องรายการที่ถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลตั้งแต่ 2013 ต้นไปเนี่ยอันนี้จะต้องเสียค่าบริการเพิ่มนะก็คล้ายๆกับ True ที่ต้องมีการซื้อเพิ่มนั่นเองแต่ว่าเขาบอกว่าซื้อเพิ่มยังไงเนี่ยก็ไม่เกิน 1,000 บาทต่อเดือนแน่นอน 1,000,000%นะคะ
ครับ
แล้วก็ผู้ประกอบการที่ตอนนี้อยู่ในเครือข่ายของ CTH เนี่ยถ้าไปดูกันจริงๆมีประมาณ100 ราย มีสมาชิกประมาณ2ล้านครัวเรือนแต่ว่าเขาตั้งเป้าจะขยายฐานให้ได้ใช่ไหมคะ7ล้านครัวเรือนในอนาคตหลังจากนี้ก็พยายามที่จะขยายให้ได้ในทุกวิถีทาง ส่วนการ ลงทุนในครั้งนี้หลายคนก็คงสงสัยว่ามันจะคุ้มทุนไหมเพราะว่าค่าลิขสิทธิ์ที่มีการรายงานออกมาล่าสุดเนี่ยตัวเลขประมาณ2ล้าน202 ล้านปอนด์หรือว่าเกือบจะหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวถ้าหากคิดเป็นต้นทุนในการถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ3 ปีในฤดูกาลใหม่เนี่ยก็จะตกปีหนึ่งประมาณ 3,000 ล้านบาทต่อปีนะคะเขาบอกว่าจะถ่ายทอดผ่านเคเบิลทีวีในเครือของ CTH แล้วก็ฟรีทีวีรวมทั้งหมด3ช่องตอนนี้เจรจาแล้วแต่ยังไม่ได้ไปเปิดเผยออกมานะว่าจะเป็น ฟรีทีวีช่องไหนบ้างนะคะเขาบอกว่าถ้าหากจะให้คุ้มทุนจริงๆเนี่ยเขาจะต้องมีลูกค้าที่ซื้อแพ็กเกจพรีเมียร์ลีกประมาณ1ล้านรายก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยจ่ายประมาณเกือบๆจะ1,000 บาทเนี่ยล้านครัวเรือนจากสมาชิกตอนนี้ของ CTH เนี่ยประมาณ2ล้านรายแต่อันนี้ยังไม่ได้รวมเจ้าใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดนะเพราะว่าหลายเจ้าก็อาจจะย้ายจาก
ครับ
True มาก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องรอดูตัวเลขตรงส่วนนี้ด้วย
อืม
ก็คาดว่าน่าจะทำให้คุ้มทุนตรงส่วนนี้แต่ว่าการขยายธุรกิจของเขาเนี่ยยังเดินหน้าต่อเนื่องเพราะว่าเขาตั้งเป้าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ภายใน3ปีข้างหน้านี้ใช่ไหมคะที่แน่ๆที่จะเห็นก็คือการเปิดช่องใหม่ๆการให้บริการช่องใหม่ๆจากเดิมเนี่ยทาง CTH เนี่ยมีช่องให้บริการทั้งหมด16ช่อง และเขาจะมีการทยอยเปิดช่องใหม่ทั้งหมดเนี่ย120 ช่องนะคะก็จะเป็นช่องที่ร่วมกับพันธมิตรบ้างนะคะมีช่องที่ผลิตเองบ้าง 10 ช่องรายการเนี่ยจะผลิตเอง ตอนนี้เนี่ยได้มีการยื่นขอใบอนุญาตการให้บริการช่องแล้วนะคะ2ช่องก็คือช่อง C Series ก็คือจะมีการฉายหนังซีรีส์ทั้งเกาหลี ญี่ปุ่นต่างๆเนี่ยนะคะผ่านช่องนี้ตลอดและอีกช่องหนึ่งก็คือ C Sport อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกีฬาเลย ใช้เงินลงทุนคอนเทนต์ประมาณพันล้านบาท แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการทยอยเดินหน้าเปิดช่องอย่างต่อเนื่องเพราะว่าถ้าจำกันได้ล่าสุดเนี่ยทางกสทช.เนี่ยก็ได้มีการออกใบอนุญาตให้ทั้งแกรมมี่แล้วก็ให้ทั้ง CTH เนี่ยได้มีการเปิดช่องใหม่นะคะก็จับตาดูเพราะว่าเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะเดินสายเปิดช่องเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ครับ ต่อให้รวมเรื่องของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเข้าไปก็ไม่เกิน 1,000 บาท ก็แสดงว่ายังคงถูกกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เดิม ก็คือทาง
ก็คือ True
True Vision
ค่ะ
พอสมควรเลยนะครับสำหรับเจ้าใหม่ CTH